ถ้าลองใจคุณได้รักใครแล้ว มันจะรักอย่างนั้นตลอดไป ไม่มีวันจบ ไม่มีวันหยุดรักได้หรอก ต่อให้เลิกคบกัน หรือไม่เจอกันอีกเลยตลอดชีวิตก็เถอะ
จริงใช่ไหม ที่บอกกัน
อย่าหวังว่าจะได้จบแบบ happy ending เลยนะ
ว่ารัก คำที่เคยสัญญาจะรักจนตาย แต่เพียงแค่ไม่นาน ก็เปลี่ยนไปมีใครๆและทิ้งฉันไว้คนเดียวอย่างนี้ สิ่งที่เคยว่าหวาน มันกลับขมเกินไป เธอเบื่อแล้วใช่ไหมถึงทำฉันนั้น เธอลืมถ้อยคำสัญญา จะรักชั่วกาลนาน สุดท้ายฉันไม่มีความหมายเลย ดับแสงตะวัน ให้ฉันที เพราะฉันไม่มีค่าพอให้เห็นให้จำ ฉันไม่ต้องการจะมองตัวเองด้วยซ้ำเจ็บช้ำจนตาย ก็รู้ไม่มีผู้ใด เห็นใจและรักกันจริง ไม่อยากมองใครๆไม่อยากเห็นใครๆไม่อยากพบและเจอผู้ใดทั้งนั้น จะอยู่กับความมืดมน ให้มันผ่านพ้นไปวันวัน จะทรมานยังไงก็ต้องยอม ดับแสงตะวัน ให้ฉันที
ฉันยอมรับ ว่าฉันรู้สึกผิดอยู่ในใจตลอดเวลา ที่ยอมปล่อยให้อารมณ์มาอยู่เหนือความถูกต้อง แต่ฉันก็ไม่เคยนึกเสียใจเลย ที่ได้รู้จัก และรักผู้ชายคนนั้น
คุณทุมามีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีเรื่องร้านอาหารจีนของโรงแรมนะคะ ดิฉันว่าการออกแบบร้านเนี่ยน่าจะเป็นไปในทางเดียวกันกับรสชาติอาหารนะคะ แต่ตอนนี้ดิฉันเองก็ยังไม่ทราบเลยว่าร้านอาหารจีนของเราเนี่ยมีรสชาติเป็นแบบไหน แบบเซี่ยงไฮ้แบบฮ่องกงหรือว่าดัดแปลงให้เข้ากับปากคนไทย ดิฉันก็เลยออกแบบเป็นกลางไว้ก่อนเป็นแบบโมเดิร์นผสมกลิ่นอายจีนนิดหน่อยนะคะ
ไปทานข้าวเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ มีเรื่องงานอยากคุยต่อ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้โห พี่โบ แต่งหน้าซะสวยเด้งเชียว จะไปไหนคะ
มีนัดทานข้าวนะจ๊ะ
กับแฟนละสิน่าอิจฉา
เป็นงั้นได้ก็ดีอะสิ ต้องรีบไปก่อนนะ
นี่ผมนัดผิดคนหรือเปล่าครับเนี่ย ไปทานร้านไหนดีครับ ผมเป็นคนเลือก
เอาใกล้ๆแล้วกันนะคะ คุณประวันรู้จักร้านวนาลีก่อนถึงออฟฟิศเราไหมคะ
ผมไม่ได้สังเกตซะด้วยสิครับ
หาไม่ยากหรอกค่ะขับเข้าซอยไปนิดเดียวก็ถึงละ
เอาเป็นว่าเราเจอกันโดยบังเอิญที่ร้านแล้วกันเราเจอกันนะครับ
ค่ะ เสร็จเป็นนี้โบค่ะค่ะค่ะอยู่ได้ ไม่ต้องแล้วค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
พอคุณปล่อยผมแล้วดูแปลกตาไปนะ
แปลกนี่ แปลกดีหรือแปลกประหลาดคะ
แปลกใจมากกว่าครับ คุณดูเด็ก กว่าตอนอยู่ในที่ประชุมตั้งเยอะ ผมไม่เคยสังเกตเห็นร้านนี้มาก่อนเลยนะครับ
ย่านนี้ไม่ใช่ย่านร้านอาหารดังๆที่คุณประวันคุ้นเคย ก็เลยไม่ได้สังเกตนะคะ
บางครั้งคนเราก็งี่เง่า ลืมมองอะไรที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วค่ะ
ใครว่าล่ะครับ ผมนี่เข้าขั้นโง่เลยล่ะ ที่ไม่เคยชวนคุณออกมาทานข้าวด้วยกัน
ถ้าชวนฉัน อาจจะดูโง่มากกว่านะคะ
ผมยอมโง่ครับ
สั่งอาหารดีกว่าค่ะ จะได้คุยเรื่องงาน